ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้จัดทำข้อตกลง นางพรสวรรค์ กันตง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิษณุโลก รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง แบ่งออกเป็น หนึ่ง ภาระงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และเต็มเวลา การบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติการสอนไม่น้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู กิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพของโรงเรียนจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ครูจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับสภาพความต้องการความจำเป็นของผู้เรียน ทางการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรของสำนักงานสกร นโยบายจุดเน้น มีความทันสมัยสอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบัน สนองความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาและส่งเสริมให้มีสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ชาติการ อี-Learning เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถานศึกษา พัฒนาระบบนิเทศภายในของสถานศึกษา มีแผนการนิเทศติดตาม พัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบ และนำผลการนิเทศมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจกรรมผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มข้อมูลและสารสนเทศของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นระบบที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา วิธีดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง สำรวจข้อมูลประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา และหาตัวตนของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอชาติการ สอง วิเคราะห์ข้อมูลแยกประเภทและความต้องการของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา สาม สอบถามความต้องการในการศึกษาต่อ พร้อมทั้งจำแนกข้อมูลตามประเภทของสาเหตุและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สี่ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผลการดำเนินงานการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษากลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยมีประชากรวัยเรียนที่เรียนกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการจำนวน หกสิบสี่ คน สอง ครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการทุกคนสามารถใช้ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดโครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากร หลักสูตร การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีและนวัตกรรมจัดการเรียนรู้ให้บุคลากร รวมทั้งการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ชาตการ อี-Learning เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามความสนใจของผู้เรียน สาม นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ลงทะเบียนรายวิชาบังคับ ที่ลงทะเบียนในภาคเรียนปัจจุบัน ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นกว่าเทอมที่แล้ว ผลปรากฏว่านักศึกษาที่ลงทะเบียนรายวิชาบังคับภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นกว่าเทอมที่ผ่านมา สี่ สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในการนำประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาได้รับการช่วยเหลือให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หนึ่ง เรียนกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการจำนวน หกสิบสี่ คน สอง ประสงค์จะศึกษาต่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการจำนวน สิบแปด คน สาม ประสงค์เรียนหลักสูตรอาชีพกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการจำนวน สามสิบเจ็ด คน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ